วันนี้พบกับคุณครูอีกแล้วใน EP ที่ 6วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรดี เกมบันไดงู อันนี้เป็นเกมบันไดงู แต่ผู้เล่นของเราเป็นอะไร ผู้เล่นของเราคือ กบนั่นเองผู้เล่นของเราคือกบ เห็นไหมมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วันนี้เราจะมาเล่นกันทั้งหมด10ข้อเป็นวิชา อะไรเราไปดูกันเลย คำถามที่1วิชาอะไรพอจะเดาได้หรือยัง วิชาอะไร วิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง วิชาคณิตศาสตร์คำถามที่1นักเรียนลองดูสิ มีตัวเลขอะไรบ้าง2 4 6 8จุดจุดจุดแล้วก็12ตัวเลขอะไรที่ หายไป ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลย เฉลยแล้วนะ คือ10นั่นเองใครถูกใครถูก เขียนลงไป1คะแนน ใครถูกเขียนลงไป1คะแนน มาข้อที่2แล้วนะ ข้อที่2เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลย มี5 10 15จุดจุดจุดแล้วก็25ครูให้เวลาคิด1นาที เฉลย มีคำตอบของตัวเองแล้วนะครูจะเฉลยแล้วนะ ตอบคือ20ทำไมถึงเป็น20อันนี้มันคือการเพิ่มทีละเท่าไหร่ลูก5 10 15 20 25อันนี้คือเพิ่มทีละ5นั่นเอง ข้อต่อไปข้อที่3 7 9 11จุดจุดจุด15คุณครูให้เวลาเหมือนเดิม1นาที ครูเฉลย คำตอบก็คือ13อ้าวทำไมถึงเป็น13ลองดูเพิ่มทีละเท่าไหร่ลูก7 8 9เพิ่มทีละ2 9 10 11เพิ่มทีละ2 11 12 13ก็เพิ่มทีละ2แปลว่าคำตอบข้อนี้ก็คือ13นั่นเองข้อที่3ผ่านไปแล้วใครได้3คะแนน ใครได้2คะแนน ใครได้1คะแนนนะตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเอง หน่อย ต่อไปคำถามข้อที่4แล้วข้อที่4แล้ว มีตัวเลข10 8 6 4อันนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลงอันนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะ เพิ่มขึ้นหรือลดลง อันนี้ก็คือลดลงนั่นเอง ลงทีละเท่าไหร่ลูก ทีละ2เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ2นั่นเอง ใครถูกเขียนถูกลงไปในกระดาษของตัวเองเลย4ข้อแล้วผ่านไป4ข้อแล้วจะครึ่งทางแล้วนะ จะครึ่งทางแล้ว ต่อไปข้อที่5มีเลข10 20 30จุดจุดจุดแล้วก็50คุณครูให้เวลาคิดคุณครูให้เวลาคิดค่ะ หมดเวลาคุณครูเฉลย คำตอบข้อที่5ก็คือ40ทำไมถึงเป็น40ทำไมถึงเป็น40เพราะว่ามันเพิ่มทีละเท่าไหร่มันเพิ่มทีละ10นั่นเอง ต่อไปคำถามข้อที่6เปลี่ยนแล้วเมื่อกี้บอกว่า หาตัวเลขที่หายไปถูกไหมคำถามข้อที่6มากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่าหรือน้อยกว่า650กับ250คำตอบคืออะไรคุณครูให้เวลาคิดเหมือนเดิม หมดเวลาแล้วคำตอบอยู่ในใจของทุกคนแล้วนะครูเฉลยแล้วนะ คำตอบก็คือ650มากกว่า250นั่นเอง ใครถูกใครถูก ข้อต่อไปแล้วนะแบบว่องไวเลยนะแบบว่องไวเลยนะ ข้อที่เท่าไหร่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ข้อที่7ข้อที่7มากกว่าหรือน้อยกว่า325กับ365ครูให้เวลา ครูให้เวลา5นาทีเลย อ้าว เฉลยเลยดีกว่าเฉลยเลยดีกว่า คำตอบข้อที่7ก็คือ325น้อยกว่า365นั่นเอง ใครถูกบ้าง ใครถูกบ้างข้อ7แล้วนะเหลืออีก3ข้อ ครูไปข้อที่8เลยแล้วกันครูไปข้อที่8เลยนะ มากกว่าหรือน้อยกว่า คุณครูให้เวลาคิดครูบอกโจทย์ก่อน26กับ125คุณครูให้เวลาคิด5นาที หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว ครูเฉลย26น้อยกว่า125นั่นเองใครถูกใครถูกเขียนถูกลงไป ข้อที่9แล้วข้อที่9แล้ว มากกว่าหรือน้อยกว่า462กับ246คุณครูให้เวลาคิด50ปี หมดเวลา มาคุณครูหาแล้วจ้ะ ฉัน แป๊บนึงนะโลก ข้ออะไรนะข้อ8ข้อ8 26กับ125 26น้อยกว่า125ผมก็เริ่มงงแล้วค่ะ ข้อที่9ผมงงแล้วผมกดมั่วแล้วข้อที่9คำตอบคือ462มากกว่า246ครูกดผิดนะลูกครูกดผิดนิดนึง ครูกดผิดนิดนึงลูกต่อไปข้อสุดท้ายของเราแล้วข้อสุดท้ายแล้วเอาเดี๋ยวเราเอาแค่10ข้อนะเดี๋ยว ชั่วโมงหน้าเรามาต่อข้อที่11ถึง20ข้อที่10บอกว่า685กับ852มากกว่าหรือน้อยกว่าคุณครูให้เวลาข้อนี้20ปีเลยแล้วกัน หมดเวลา ตอบ685น้อยกว่า852หมดแล้วหมดแล้ว ลองดูซิทำไมมันถึงน้อยกว่าให้ดูที่หลักอะไรก่อนดูที่หลักร้อยถูกไหมหลักร้อย6กับ8ได้แล้วเพราะ6ทำไมกว่า8 6น้อยกว่า8นั่นเอง จบแล้วจบแล้ว ทั้งหมดกี่ข้อ ทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย10ข้อ10ข้อเดี๋ยวชั่วโมงหน้ามาต่อข้อที่ อะไรลูกข้อที่11ถึง20จำคะแนนของตัวเองไว้นะจำคะแนนของตัวเองไว้ว่าเต็ม10ตอนนี้ได้กี่คะแนนวันนี้คุณครูไปก่อนแล้วสวัสดีครับ